อย่างที่ว่าพูดว่านั่นอนาอนมตคฺโค คือไม่มีเบื้องต้นเบื้องปลายเลย ในภพชาติของวิญญาณบางดวง ที่ไม่ได้มีหลักมีเกณฑ์ไม่ได้สร้างความดีอะไรไว้เลยเนี่ยเหมือนมดแดงไต่ขอบด้งมันอยู่ตรงไหนขอบด้งเอาปากกระโถนนี่ตรงไหนที่สุดของมันดูสิ มันมันหมุนไปก็มาเจอของเก่าหมุนไปก็เจอของเก่าอยู่นี่แหละความเกิดความตายของสัตว์ที่หาบุญกุศลไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วแล้วเราต้องการนักเหรอพิจารณาที่ให้อันนี้ตั้งปัญหาถามเจ้าของนะถ้าถ้าให้หลวงตาบัวถามว่าขี้เกียจตีคนตีด่าเลยนะเราให้ถามคนไม่ได้ขี้เกียจถามตีเลย ด่าเลยเพราะฉะนั้นจึงไม่อยากตีอะไรให้ไปถามมันนะถามเจ้าของเอง เนี่ยแล้วมันดีไหมเกิดหาที่กำหนดเกณฑ์มาได้เนี่ย ไม่ทราบจะตกนรกอเวจีนะตกนรกอเวจีแต่ละหลุมละหลุมนี่เท่าไหร่ ใครเป็นคนสอนไว้เนี่ย นักปราชญ์คนคนพาลที่ไหนมาสอนไว้ธรรมนี่เป็นธรรมของพระเจ้าศาสนาของศาสดาเอกผู้สิ้นกิเลสแล้วทั้งนั้นสอนจริงทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ถ้าหากว่าเรายังไม่เชื่อแล้วแสดงว่าเราด้านที่สุดแล้วนะให้จำมานะ ใครจะเป็นคนสมัครเป็นคนหน้าด้านที่สุดหัวใจด้านที่สุดไม่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้านั่นละผู้นั้นละเวลามันลงนรกแล้วมันจะไม่มีทางด้านเลยนะควรคางอย่างที่ว่าทุสานโสนั่นน่ะนั่นแต่ก่อนมันเก่ง มันนรกเหมือนว่ามันจะทำลายทั้งหมดเวลามันไปจมมันนั่นเห็นไหมล่ะ ทั้งทั้งที่ยังอีกตั้งกี่กัปกี่กัลป์กว่าที่จะจะพ้นจากทุกข์ถึงขนาดนั้นเนี่ยมาให้เราพอเรากลับจากนี้แล้วเราจะรีบสร้างบุญสร้างกุศลเราจะไม่เป็นคนประมาทเหมือนอย่างที่เป็นมาแล้วเนี่ยนี่เราได้รับรับความทุกข์แสนสาหัสทรมานที่สุดแล้วเนี่ยประหนึ่งว่าเขาจะไปวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะพ้นจากกรรมในวันพรุ่งนี้ไปสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยความก็ยิ้มยิ้มย่องของเขาทั้งทั้งที่ยังอีกเป็นกี่กัปกี่กัลป์กว่าจะพ้นจากทุกข์เห็นไหมที่น่าที่ทุกข์หนักขนาดไหน นี่แหละความหวังต่อความสุขจึงเป็นเหมือนกับว่าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ นี่เราอยู่กับตัวของเราเห็นอยู่ทุกคนทุกคนไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วหมดแล้วนะพวกเรานะ นั้นเราจะเชื่อตั้งแต่เทวทัตมันกัดหัวตับหัวปอดอยู่ทุกวัน เคยเห็นไหมเทวทัตกัดหัวตับหัวปอดนะ เคยรู้เปล่าเอาถามเจ้าของอย่าให้หลวงตาบัวบอกตรงนี้ก็ดี จำวันนี้อ้าวไปไงไม่เด็กหน่อย ให้ฟังจำนะ ศาสดาของเราเนี่ยหาที่ตำหนิไม่ได้แล้ว